อ่ัสดีครับอยู่กับถึงฮองชาแนลแล้วครับผมวันนี้ก็ยืนตัวเพื่อนมาลงให้ดูครับผมโอเคไปเราไปลยะะุยคับก็วิ่งมายิงเต่านี้ครับผมแล้วทุกอย่างก็จะจบหรือถ้าใครทำอย่างผมมันยังยากใช่ไหมก็

อุ้ยเนี่ยถ้าโดนทับก็เป็นอย่างนี้ครับผมเราก็ไปยิงเต่าเหมือนเดิมสวยตัวนี้เราก็ฆ่ามันตามอัตยาศัยครับผมต้องระวังนครับมันก็จะยิงแรงถ้าบอสตัวนี้ถ้าเป็นสไตล์ผมผมก็จะยิงมันแล้วก็เนี่ยมันแก พอมันเข้ามาปุ๊บผมก็จะอย่างนี้เลยแล้วกลางครับผมต้องกลางหมอกไปนะครับผมไม่งั้นมันไม่งั้นตัวยิงกกลมันจะปลาใสเราอ่าก็จบไปครับผมต่อไปทำไงวิ่งหนีครับผมรออะไร เดาฆ่าแม่งเลยครับผมยูเอาแม่งง่ายๆอย่างนี้ครับผมดดไปตูดให้ดีครับผมแล้วก็ไปแค่นี้ก็ เจอไอ้ยักษ์นะครับผมวิ่งให้มันเข้าคสตีนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เกิดอีกเนี่ยแล,แล้วก็ลงบ้าแล้วก็รอแป๊บหนึ่งครับผมให้มันเตรียมใจให้ผมเชื่อเตรียมมาแล้วมาแล้วรออะไระครับผมแบบเลยตบซ้ายขวา ซ้วขวาเลยในต่อตบสองมือตบสองมือแล้วใ้ต่อถ้าเราอยู่ใกล้มันก็จะเป็นไอหลังไปก็เหมือนเดิมแล้วผมตบซ้ายขวาอ่ามนถึงลูกแล้วครับผมถึงลูกมื่อให้กระโดดกลับไปแล้วก็ดึงเราครับผมถ้าปล่อยมันดึงไปก็ได้แล้วกดแถบออกมาแต่ต้องถอยออกมาหน้อย่าให้มันจับ แล้วพอตรงนี้ถามว่าทำเป็นไงดดกดคิวหลบไปครับแล้วก็ต้าแล้วก็ยืนใต้ตัวมันไว้เลยพอมันลงมาเราจะใช้อะไรหลบก,ก็ได้ใช้ E หลบก,ก็ได้หรือจะใช้อะไรก็ได้แล้วแต่หรือจะปอสวี v ก็ได้แต่ถ้าอยู่แช่ในบอ่อเนี้ยครับเนี่ยมันจะได้ดาเมจน,นะอุ้ยลืมลืมอย่างน้นก็คงจะเหมือนเดิมครับตกซ้ายขวา โดนงัดโดนงัดแม่เล่นนานแล้วผม <laughs> ติดไปติดตรวไฟเตอร์เท่านั้นอันนี้เราก็ e หลบนะผมมันก็จะดึงระไปไม่ได้อ่าแล้วทีนี้จะทำไงครับ ss ถอยไปแล้วก็ตั้นมันเนี่ยเราจะมีบัฟอยู่เห็นไหมครับผม 9v คือเราต้อยู่ใต้ตัวมันไว้นะครับผมเนี่ย ผมฟอร์สเมื่อกีนก้นี้แล้วเราก็ล้างบัฟออกโดยการยืนอ,อยู่เวลาว่ามันจะตกน้อยกว่านะเหมือนเดิมแล้วก็ตกสองมือเหมือนเดิมถ้าผมอยูกก่ใกล้ไปเห็นไหมมันจะถอยหลังไปผมก็ใช้คิวหลบนะผมโอ้โหพลาดเลยใช้ด้านผิดอะไรอ่ะเนี่ยครับผมก็เหมือนเดิมผมก็ย้อนให้มันจับแล้วก็แถบออกมา อ่าแล้วก็ยูหลงต้านครับผมวอสโอเคมันไม่อยู่ใต้ทางมันไวครับไม่งั้นเราจะติดแข็งนะครับผมโอเคมันเข้าตีสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมทีนี้แหละมันจะฮาร์ดคอแล้วมันน่าจะเรียกไอ อยัางครับมาระเบิดครั้งหนึ่งก่อนอยอมโดนไปให้เป็นไรนครับผมนี่มันจะได้น้ำแข็งลองอมาแล้วอย่าไปโดนนะครับผมเรายืนยิงมันมาตามปกติเลยครับ่มันก็จะกับสูตะว,วันแนละ้วอันนี้คือเทคนิคของบอสนะครับผมกดบอสแท็บไปก่อนเลยครับผม ผมก็ต่อได้ครั้งที่หนึ่งสองสามสี่ห้าออกมาแล้ววอวีหนึ่งสองสามแล้วก็เดี๋ยวหลบมันครั้งหนึ่งับผมไม่ต้องอะไรมากครับใช้อ e ีก็ได้แค่นี้ครับผมมันก็ได้ตายแล้วนะครับผม มาเล่นน้ำแข็งชุดสองลงมาซึ่งมันน่าจะตายแล้วแหละครับผมตกใต้ความเหมือนเดิมแล้วก็ลาก่อนก็ของก็โอ้ยได้หมวกด้วยก็มีแค่นี้ครับอ่าอันนี้ก็คือของลองดูว่าที่เราหาเป็นยังไงบ้างก็มีของแค่นี้ครับผมเคไปก่อนครับผมฝากไว้ด้ยวยครับดึงเงาะชาแนลครับขอบคุณครับ